เคล็ดลับการเฮ็ดอ่อมไก่ใส่ไข่ผำให้นัวนัวฉบับเซียนกะปอม พี่น้องอยากได้สูตรและเคล็ดลับบ่ครับ ถ้าอยากได้ตามมาได้เลยเด้อครับ มื้อนี้สิพาไปเบิ่ง สวัสดีครับ ผมเชฟกะปอมครับ มื้อนี้สิมาบอกเคล็ดลับและวิธีทำอ่อมไก่ให้นัวครับ ก่อนอื่นพาพี่น้องมาเก็บผักแล้วล้างทำความสะอาดวัตถุดิบให้เรียบร้อยครับ และเนื้อที่ใช้ใช้เป็นเนื้อไก่ส่วนใดก็ได้ประมาณหนึ่งกิโลนำมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเด้อครับ หลังจากเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยมาครับเฮามาเข้าครัวกันครับพี่น้อง ขั้นตอนแรกเด้อครับ ผมจะตำข่าตะไคร้หอมแดงกระเทียมแล้วก็พริกสดครับตำให้ละเอียดเลยเด้อครับพี่น้อง หลังจากนั้นจะเอาเครื่องแกงเนี่ยครับไปคั่วบนกระทะพร้อมกับเนื้อไก่เด้อครับพี่น้อง และขั้นตอนต่อไปผมจะใส่ไข่ผำลงไปเด้อครับ และไข่ผำเนี่ยครับมีทั้งวิตามินและโปรตีนจากธรรมชาติครับ และผมจะปรุงรสด้วยเกลือกับน้ำปลาร้าครับใส่ลงไปแล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันเติมน้ำไปนิดหน่อยครับ ถ้าพี่น้องมีเห็ดสามารถใส่เห็ดตามลงไปก็ได้เด้อครับผม หลังจากนั้นผมจะต้มอ่อมไก่จนสุกแล้วก็มาลองซิมกันเบิ่งดีกว่าครับ อืมรสชาติมันก็แซ่บได้ครับ แต่ว่าผมว่ามันแซ่บได้กว่านี้ครับ นี่ไงครับเคล็ดลับความนัวแฮงเพิ่มความอร่อยให้อ่อมไก่ของผมมื้อนี้ นั่นก็คือคนอร์ซุปก้อนรสไก่ ผมจะใส่ลงไปในกระทะแบบนี้เด้อครับพี่น้อง หลังจากใส่ลงไปแล้วผมจะคนให้เข้ากันครับ หลังจากนั้นผมจะซิมอ่อมไก่เบิ่งอีกรอบหนึ่งครับป๊าดแซ่บคักอ่อมนัวแฮงแค่ใส่คนอร์ซุปก้อนรสไก่แค่ก้อนเดียวก็เป็นเซียนอ่อมได้ครับ ถ้าอยากเป็นเซียนในการทำอ่อมต้องใส่คนอร์เหมือนเชฟกะปอมเด้อครับพี่น้อง หลังจากนั้นผมจะใส่ผักชีลาวต้นหอมใบแมงลักคนให้เข้ากันแบบนี้เลยครับ แค่นี้เมนูอ่อมไก่นัวๆก็พร้อมจะเสิร์ฟให้ตากับยายแล้วครับ นี่แหละครับอ่อมไก่ใส่ไข่ผำพี่น้องว่าเบิ่งแล้วน่ากินบ่ครับ เป็นจั่งใดครับ แค่มีคนอร์อ่อมซุปก้อนก็ทำให้อ่อมของทุกบ้านนัวแฮงกว่าเดิมครับ นี่ขนาดได้ยินเสียงแค่ยายซดก็แซ่บแล้วครับพี่น้อง อย่าลืมเด้อครับ แค่มีคนอร์อ่อมนัวแฮงอ่อมกะทั้งแซ่บทั้งนัวล่ะครับพี่น้อง อย่าลืมหามาลองใช้กันเด้อครับ